ราคาก็บ่ดีเท่าทางบ้านเจ้าดอก รถหลายอยู่นี่ก็คน500
งานแปลงหลายบ่ กายมาซื้อรถดำนำ คนอยู่ อ่างศิลา งานบ่ค่อยหลายแม่นบ่ รถไปกรุงเทพคือเก่า
ไปโรงพยาบาลเฮาบ่ได้เฮ็ดอยู่ได้ ตั้งแต่ราคามันบ่ดี
งานแปลงบ่ค่อยมีแล่นแต่งานนำบ้าน
แม่น
จะเป็นยางเก่า
งานโรงพยาบาลจะได้ ใส่ว่ามาใส่ก็คือจังบ่ใส่อยู่บ่จำเป็นก็ว่าเสริมแต่งไว้เฮ็ดใส่เจ้าของ
ตักมาดึงเท่าใด
ห้อยคันนี้ไว้อยู่เด้
นัก
ฮะ
200ได้พอ200บ่
ว่าก็ได้นั่นเนาะครับ
ใส่จักตัก
ใส่หาตักลูกตักนี่ล่ะ งานปากบ่เว้าดอก200ยังบ่ใส่เล่นอยู่ว่าสิดอก เสียงมันเบาดีอยู่หรอกค่ะ คันอยู่ในมันใส่พัดลมหน่อยบ่ดังแฮง
พัดลมตัวไหนพัดลม
ไอ้โมเล่ใส่โมเล่มาหน่อย
รอมันจัด
เออบ่คันนี่ดังบ่ค่อย เขาใส่อย่าเขาไก่หากไม้มันก็เรื่องว่า สิลง
เนาะลมบก
ลงไม้ในความวาดเขาเด้
วัดเก่าบ่ครับนี่
ตัวนี้ที่สาธารณะเลย
เออ
กลางบ้าน ว่าอย่าคุยอย่าคนเขาไก่ลงไปแล้วอย่ามันหลงเปิดว่า
คนมาเบิ่งหลายบ่
บ่ให้มีผู้ใดมาได้เจ้าเป็นผู้แรกเด้
แม่นอยู่บ่
ทีนี้บ่ได้ว่า
คนขายดนบ่
ได้ก็
คนขายดน
มาโดนเตือนบ่ได้ครับแล้วเฮาก็มามีเจ้าเนี่ยเฮาก็มา ก็มันก็มีแต่ว่ารถอยู่ไสถามซื่อๆ ไสก็มีแต่เห็นไผมา
ทำแม่นทำว่าสิมาก็ขาไก่เพิ่นหลายโตเนาะ
แม่ ก็ได้ที่เขาธรรมดาละเรื่องขายรถคัน
อืม
บางที่200ยังอยู่บ่โดนมาอาทิตย์เดียวนี้เลย
มาที่200ราคาบ่สูงเลย
ราคาบ่สูงแต่ว่าหันเกะกะคือท่า
บ่
ที่แรกว่าจะว่าใส่นะโอ้ย
ดากมันยาวสิมันก็ซ้ำๆกันนี่แม่นบ่แค่ดากมันยาวซื่อ
ใหญ่ แม่นแต่ว่าน้ำหนักบ่ดี ดูน้ำหนักบ่ได้บ่ทันอีกล่ะ
บ่ 6 EB บ่
เที่ยหรอ
โอ้ความร้อนแล้วบ่หยังก็ปกติ
ครับปกติอยู่เลย นี่แน่เหรอ คือสองโมอีก ไปเมืองน้ำเดี๋ยวมันเป็นก็จึงว่ากันเอง
พวกระบบเดียวระบบหยังบ่มีแล้วมั้ง
บ่ค่อยหลายเลยคันมีอยู่หั่นสี่น็อตสี่โตจะสิได้เปลี่ยนโอลิงอยู่หัวปากมันซื่อๆนะ
บ่
จะสิไปบอก
โอ้
มันจะมีลูกยางโอลิงสี่โตเท่านั้น
ครับ
เปลี่ยนก็บ่เกินพันดอกไปเอ้า มันเกินพันโทรมาโทรสิเปลี่ยนให้
อยู่แถวนี้มีสร้างได้ครับเฮ็ดให้เฮ็ดพวกปั๊มพวกหยัง
ปั๊มไอ้โตเบนี่ต้องเป็นตังม่วนเลย
สร้างแดงกันบ่ สร้างม่วนอยู่ไสครับ
ตังม่วนอยู่ในเมือง
เมืองอุบลเฮานี่บ่
กองม่วนทั้งกองม่วน
โอ้
พอเราอยู่ศูนย์อริยะ
โอ้ สร้างม่วนอยู่ศูนย์เรีย
แม่ ผมก็ใส่ที่เรา
โอ้
บ่มั่นใจทางอื่นมาฮอด
พวกตั้งปั๊มตั้งเชื่อไปหยังก็ให้เพิ่นมาเบิ่งให้แม่นบ่
แม่ ทางอื่นมาว่าจะตีเขียนขึ้นขวนออกล่ะ บ่มักผมเนี่ย ต้องที่คือนี่แม่เว้ยตีเขียนตีหยังเขา เฮ็ดคือรถเบามือเบาหยังเนี่ยเนาะ นี่63บ่ต้องห่วงดอกเครื่องกดลงไปเอาจนเขียนหัก
สีนี่มาเก็บเองบ่
สีนี่ว่าก็ไม่เครียดเองเจ้าของ
โอ้ยเจ้าก็สร้างแน่ตัวนี้
ก็บ่ปานใด มีน้องอยู่ศูนย์โตโยต้ามาพ่นให้
บ่ปานใดแต่ว่าเคยเฮ็ดศูนย์ที่เฮ็ดงานอยู่ศูนย์ฮีโน่มาก่อนเนาะ
ก็บ่ล่ะผม เป็นลูกน้องเพิ่นนี่ล่ะ มาขัดมาหยังเองเอาให้มันมาพ่นให้นะ
อ๋อ
พ่น
คัดถาแค่มาคัดถาเขาให้เขามาพ่นให้
แม่ น้องนี่ล่ะมันเคยมาอยู่ที่ ผ่านเฮ็ดงานศูนย์โตโยต้าเฮ็ดสีรถเขา
ในเมืองบ่หรืออยู่
อยู่เมืองก็นี่ล่ะ
เยี่ยม
สติ๊กเกอร์ยังเฮ็ดเองมั่ว สายพานเดียวย่าง
สายพานเดียว
ตอนนี้เช็คคนไหนแล้วว่าเขาได้ร่วมงานมั่วที่เกี่ยวเขาเลย
หลายรถเนาะ
ครับได้ก็ฮอดทีหนึ่งเที่ยงคืนทีหนึ่งเที่ยงคืน
เขาออกหลายอยู่
กำลังเลยครับ
บ่
แถวบ้านเขากำลัง
ไงเราลองเขาท่าน ที่บุญเนาะท่านเสียงมาแกก่อนเพราะคนทางอยู่บ้านมันเกี่ยวเขาทางอยู่
ก็ถือมาหลายปี
น้ำท่วมนี่
แม่น แถวที่ท่วม
มาบ่ตัดเลยใครอยู่
ผมก็เลยขึ้นไปอยู่บ้านเขา ปีใหม่
โอ้
บ้านเขาบ่เกี่ยว เกี่ยวกันให้กัน550ก็เอาลงกันมา
สิได้หยัง
มันก็มัน
ได้แตะไลดี
ก็มันแท้ ตอนนั้นครับแม่ก็ได้ทึ่ม
ออกวะตั้งแต่ออกอยู่ ตั้งแต่ออกอยู่
ก็ผ่อน ก็ผ่อนอยู่
ฮะ
ออกเนี่ย
ฮะ
มันออกเนี่ย
ข้างล่างหายแห้งเลย
เนี่ยว่ามันเกี่ยวกับว่า
ออกแล้วมันหน่อยกันหน่อยต้องช่วงนี้ หน่อยพวกเพื่อน
ฮะ
หน่อยเพื่อน ออกมันออกบางเดียว แต่ว่าสภาพภายนอกมันจะงามกว่ากันอยู่ ที่อย่าต่ำเนาะ
ครับดี
เพราะว่า สภาพมันดีกว่าขนาด
สองล่าง
โอเคอยู่ ได้อยู่
ตัวเดินก็แห้ง
อืม ยังไง มันเกี่ยวกับเครื่อง
มันออก
มัน พอหายใจ เพราะว่าเครื่องเป็นดีที่กูเครื่องกันออกมาเอง เครื่องที่คุณน้ำมันเครื่องโฟกเลยจะพอหายใจ
จากการวัด
เนี่ย แต่ว่าตัวนี้แรงกว่าตัว
ฮะ
แรงแรงปวดแรงแรงแค่กว่าตัวขั้นถูก ตัวผมมันแค่สามตัวมันแค่